ดวงใจหทัยกาญจน์มาเยี่ยมพี่สาวสรพงษ์ที่บ้านหลังโยทัศนวรรณ์รับมาดูแล เรียกได้ว่าเป็นข่าวเศร้าของวงการบันเทิงไทยหลังสูญเสียนักแสดงรุ่นใหญ่เอกสรพงษ์ชาตรี เสียชีวิตไปแบบไม่มีมีวันกลับเมื่อวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สรพงษ์ชาตรีเสียชีวิตในวัย เจ็ดสิบสาม ปี ด้วยโรคมะเร็งเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีขณะที่พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์หลังจากที่รักษาอาการป่วยมานานกว่า ห้า ปีแล้ว และเป็นที่ทราบกันดีว่าก่อนหน้านี้ทางด้านโยทัศนวรรณ์อดีตภรรยาของสรพงษ์ชาตรีและลูกสาวขวัญ พิมพ์อัปสรตัดสินใจรับพี่สาวของสรพงษ์ชาตรีมาอยู่ที่บ้านด้วยกัน เนื่องจากอายุมากแล้วและไม่มีคนดูแลรวมถึงมีความสนิทสนมกับทางด้านโยทัศนวรรณ์และขวัญพิมพ์อัปสร ล่าสุดทางด้านขวัญพิมพ์อัปสรได้ออกมาโพสต์รูปภาพของคุณแม่โยทัศนวรรณ์ที่ได้พาเพื่อนสนิทอย่าง ดวงใจหทัยกาญจน์มาเยี่ยมพี่สาวสรพงษ์ที่บ้านพร้อมกับร่วมโต๊ะกินข้าวด้วยกันซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่า อ้าหลังจากที่รูปได้เผยแพร่ออกไปก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมายว่าเป็นภาพที่น่ารักมากๆ